พลโทราจิฟกาย อธิบดีกรมปฏิบัติการทหารของอินเดีย ออกแถลงข่าวว่าการโจมตีในศูนย์กลางก่อการร้ายทั้ง เก้า แห่ง ทำให้ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปมากกว่าร้อยราย ขณะที่ทางกองทัพปากีสถานรายงานว่าสูญเสียกำลังพลประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นายจากการยิงปืนใหญ่และอาวุธขนาดเล็กที่แนวควบคุม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤษภาคม ซึ่งสิ่งที่อีกฝ่ายอาจไม่คาดคิดเช่นกันก็คือการตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วและแม่นยำของกองทัพอากาศอินเดีย ส่วนกองทัพเรืออินเดียก็มีปฏิบัติการในทะเลที่เหนือกว่า ทำให้ปากีสถานต้องขอหยุดยิงอย่างเร่งด่วน ทางด้านกองทัพอากาศอินเดียยืนยันว่าสามารถต้านทานการรุกล้ำน่านฟ้าของปากีสถานได้สำเร็จ หลังจากปฏิบัติการซินดูในการปราบปรามก่อการร้าย อินเดียได้สร้างความสูญเสียด้วยการยิงเครื่องบินของปากีสถานตก สองถึงสาม ลำ โดยพลอากาศเอก เอ เค พารตี ผู้นำกองทัพอากาศอินเดียกล่าวว่าเขาไม่สามารถคาดเดาจำนวนที่แน่นอนได้ เนื่องจากเครื่องบินของปากีสถานไม่ได้บินข้ามมาในพรมแดนของเรา ดังนั้นเราเลยไม่มีเศษซากหลักฐานของเครื่องบินมาแสดง แต่สิ่งที่แน่นอนคือเราได้ยิงเครื่องบินปากีสถานตกไปบ้าง เราคงไม่ระบุตัวเลขที่แน่นอน เราไม่อยากเดาในตอนนี้ ส่วนนักบินอินเดียทุกนายเดินทางกลับอย่างปลอดภัย ปฏิบัติการซินดูโจมตีฐานทัพอากาศ ศูนย์บัญชาการและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของปากีสถานในแนวรบด้านตะวันตกโดยบรรลุเป้าหมายในการทำลายล้างค่ายก่อการร้าย ด้านกองทัพปากีสถานก็อ้างว่าได้โจมตีสถานที่ ยี่สิบหก แห่งทั่วอินเดียภายใต้ปฏิบัติการบายันอัลมาซุด พลโทอามิชาริฟชาวดีกล่าวเย้ยหยันว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตอบโต้โจมตีในดินแดนของตนแต่ไม่แสดงหลักฐานวิดีโอหรือภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งแตกต่างจากปากีสถานที่เรามีหลักฐานชัดเจน ทั้งนี้ทั้งอินเดียและปากีสถานได้มีการตกลงหยุดยิงกัน แต่การตกลงหยุดยิงดังกล่าวก็ได้สิ้นสุดลงผ่านไปเพียงหนึ่งวัน เพราะต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าอีกฝ่ายละเมิดหยุดยิง อย่างไรก็ดี หลังจากที่มีการประกาศตกลงหยุดยิงล่าสุดออกมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ได้ชื่นชม ผู้นำของทั้งสองประเทศที่ตกลงจะหยุดยั้งการรุกราน พร้อมระบุว่าตนจะทำงานร่วมกับผู้นำทั้งสองเพื่อดูว่าจะสามารถหาทางออกเกี่ยวกับแคชเมียร์ได้หรือไม่ มีรายงานว่าหลังจากที่ทรัมป์ได้รับฟังรายงานล่าสุดและแผนดำเนินการ จากนั้นเจดีแวนซ์รองประธานาธิบดีได้ต่อสายโทรศัพท์ถึงนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียในช่วงเที่ยงของวันศุกร์แจ้งกับเขาว่าทำเนียบขาวเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ในระดับสูงที่สถานการณ์จะลุกลามอย่างน่าตกตะลึง ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าแวนซ์บอกกับโมดีอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับข้อเสนอที่สหรัฐเชื่อว่าปากีสถานจะยอมคล้อยตาม อย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆในเรื่องนี้ รายงานระบุด้วยว่ามาโก รูบิโอและบรรดาเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐทำงานตลอดทั้งคืนเพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของอินเดียและปากีสถาน ซี เอ็น เอ็น ยังรายงานอ้างคำบอกเล่าของพวกเจ้าหน้าที่เผยว่าบทบาทของรัฐบาลทรัมป์ส่วนใหญ่แล้วคือดึงทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยกันไม่ใช่เป็นการร่างข้อตกลงหยุดยิง จุดยืนที่เปลี่ยนไปของแวนซ์มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าอเมริกาไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้ สิ่งที่เราทำได้คือกระตุ้นให้พวกเขาลดความตึงเครียดลง แต่เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในแกนกลางของสงคราม โดยพื้นฐานแล้วก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเรา และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับศักยภาพของอเมริกาในการควบคุมความขัดแย้ง ต่อมาทรัมป์แถลงข่าวตอนเช้าในวันเสาร์ว่า อินเดียและปากีสถานเห็นพ้องหยุดยิงโดยสมบูรณ์และในทันทีหลังจากอเมริกาเป็นคนกลางในการเจรจา อย่างไรก็ดีทางด้านนายกรัฐมนตรีเชบาชารีฟแห่งปากีสถานก็ได้โพสต์บน X ระบุว่ารู้สึกขอบคุณทรัมป์อย่างยิ่งที่เสนอข้อเสนออันล้ำค่าที่สุดเพื่อให้มีบทบาทมากขึ้นในการนำสันติภาพที่ยั่งยืนมาสู่เอเชียใต้ ทางด้านของอินเดียนั้นยังคงไม่แสดงความคิดเห็นใดๆกับท่าทีของทรัมป์ โดยแหล่งข่าวภายในรัฐบาลเปิดเผยกับสื่อของอินเดียว่ายังไม่มีการตัดสินใจในการเจรจาใดๆนอกเหนือจากการหยุดยิง ขณะเดียวกันทางด้านโมฮัมหมัด วาซิม เมาลา นักวิจัยจากศูนย์สันติภาพศึกษาระหว่างประเทศในนิวเดลีได้แสดงความคิดเห็นกับสำนักข่าวอัลจาซีราว่าแถลงของทรัมป์นั้นแม้จะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรนักก็แต่ก็สามารถทำให้กระทบจิตใจและก่อให้เกิดความกังวลกับอินเดียได้ การเสนอแนะใดๆเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของบุคคลที่สามแม้จะเพียงผ่านๆก็ตาม ถือเป็นการละเมิดเส้นแบ่งสำหรับอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้รัฐบาลปัจจุบันที่ได้กำหนดนโยบายต่างประเทศของประเทศขึ้นมาใหม่ และให้ความสำคัญกับอธิปไตยเหนือดินแดน มาลัดระบุต่อว่าแม้การที่ทรัมป์กล่าวถึงการส่งเสริมการค้าและการส่งเสริมสันติภาพอาจจะดูเหมือนเป็นการปรองดองในระดับนานาชาติ แต่สภาพแวดล้อมทางการเมืองภายในประเทศ และลำดับความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของอินเดียก็ทำให้การพิจารณาข้อเสนอเช่นนี้เป็นเรื่องยากอยู่ในขณะนี้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าอินเดียจะปรับการตอบสนองอย่างไร โดยคำนึงถึงความละเอียดอ่อนในปัจจุบัน